บทเพลง ต่อไปนี้นะครับ ขอมอบให้ทุกๆคนที่ได้จากกับใครสักคนหนึ่งมาแล้วนะครับ จากกันอย่างสมบูรณ์นะครับ จากกันโดยที่ เราไม่พร้อมที่จะจากกับเขาเลยนะครับ ผมขอมอบเพลงนี้ทุกๆคนนะครับ ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อความรัก เรารักเขาด้วยความปรารถนาที่อยากจะรัก ยินดีที่จะรักโดยที่ไม่คาดหวังเลยว่า เขาจะเป็นยังไงนะครับ เราแค่อยากจะรักคนคนนี้อยากเห็นเขามีชีวิตที่ดีกว่า เราโคตรซื่อสัตย์กับความรักเลย แต่หลายครั้งนะที่เรากลับไม่ได้ความรักที่ซื่อสัตย์กลับคืนมานะ ผมจำกัดคำนิยามของบทเพลงนี้เอาไว้สั้นๆนะ บุคคลใด ที่กำลังไร้ความรักคือผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยได้ตั้งใจรักอย่างสุดหัวใจมาก่อนนะ บางคนเคยหันหลังให้คนมากมายเพื่อแลกกับการได้รักแค่คนคนเดียวครับ บางคนเคยทิ้งเส้นทางที่มันงดงามของตัวเองเพื่อเลือกที่จะเดินทางไปเคียงข้างกับใครสักคนหนึ่งในอีกอย่างเส้นทางหนึ่ง บางคนเคยยอมหูหนวกตาบอดไม่พูดอะไรเลยเพื่อที่ได้เป็นผู้ฟังที่ดีให้ใครอีกคนหนึ่งนะ แต่หลายๆคนที่ซื่อสัตย์กับความรักพวกเขากลับไม่เคยโชคดีในเรื่องของความรักเลย จนทำให้หลายคนหันหลังให้กับความรักคนที่เคยมีรอยยิ้มก็กลายเป็นคนที่ไม่สนุกกับโลกใบนี้เลย ขออนุญาตใช้เพลงนี้พูดแทนใครหลายๆคนนะครับ บทเพลงเพื่อใครอีกคนครับ บางคนเคยได้เสียเวลามานานหลายปี ก็เพื่อได้มีเวลาให้ใครอีกคน บางคนเคยทั้งรักทั้งทนเพื่อแค่ได้เคียงข้างคนหนึ่งคน บางคนเคยได้ทิ้งคนมากมายเพื่อแลกกับการได้รังแค่คนคนเดียว แต่บ่อยครั้งเป็นคนที่ถูกทิ้งไว้เพียงลำพัง บางคนเคยได้ทิ้งเส้นทางที่มันงดงาม ก็เพื่อเดินทางไปตามเส้นทางอีกคน บางคนยอมแม้ต้องจำทนแค่ให้อีกคนได้เป็นสุขใจ บางคนเคยซ่อนไว้ในใจเพื่อที่จะยิ้มให้ใครคนหนึ่ง แต่บ่อยครั้งเป็นคนที่ถูกลืมไว้เพียงลำพัง